บทที่ 8 การเผชิญและการแก้ปัญหาชีวิตได้อย่างเหมาะสม การเผชิญหน้าและการจัดการความผิดหวัง ความหมายคือ เกิดจากความปรารถนาที่ไม่ได้รับการตอบสนอง หรือเมื่อสิ่งที่หวังไม่เป็นไปตามดังที่ตั้งใจไว้ ซึ่งคนเรานั้นสามารถคาดหวังได้ในหลายเรื่อง เช่น 1. คาดหวังในความรัก เราคาดหวังในความสัมพันธ์ว่าจะเป็นไปตามที่เราคาดหวัง 2. ความคาดหวังในการทำงาน เช่น คาดหวังว่าหน้าที่ในการงานจะก้าวหน้า หรืองานในหน้าที่จะเป็นไปตามที่คาดหวัง 3. คาดหวังในครอบครัว เช่น คาดหวังว่าพ่อแม่หรือพี่น้องเราจะเป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้ ทำตามที่เราต้องการหรืออยาก 4. คาดหวังในความสำเร็จ เช่น คาดหวังว่าเราต้องประสบความสำเร็จตามที่เราคาดหวังไว้ ต้องได้มาตามที่เราคาดหวังไว้ ต้องเป็นไปตามที่เราคิด ทฤษฎีของคูเลอร์รอส เมื่อเกิดการผิดหวังจากความรัก มนุษย์มักจะเกิดความโศกเศร้าเสียใจ ซึ่งการผ่านความรู้สึกที่เศร้าและบุคคลมีการใช้เวลาในการฟื้นฟูจิตใจแตกต่างกัน ซึ่งคนส่วนใหญ่นั้นผ่านขั้นตอนความโศกเศร้าเสียใจทั้ง 5 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 การไม่ยอมรับ ปฏิเสธ คือสิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นเมื่อเราเจอความสูญเสียหรือผิดหวังกับอะไรบางอย่าง เช่น แฟนบอกเลิก คนใกล้ตัวเสียชีวิต เราจะปฏิเสธเหตุการณ์นั้นโดยทันที ปฏิเสธว่าเหตุการณ์นี้มันเคยเกิดขึ้น ไม่เชื่อกับสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นสภาวะช็อกอย่างหนึ่ง ในขั้นนี้เรามักจะตอบสนองด้วยอารมณ์ที่รุนแรง ไม่ว่าจะเป็นความเศร้า ความโกรธ ความกังวล โดยปกติในระยะเวลานี้มักจะปฏิเสธความจริง พยายามสงบสติอารมณ์ตัวเองให้ได้มากที่สุด ขั้นตอนที่ 2 ความโกรธ ระยะนี้เราจะเริ่มได้สติ ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นได้บ้าง เริ่มรู้ตัวถึงสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อรู้ตัวและจำเหตุผลได้เราจะเริ่มโกรธ ในกรณีที่แฟนบอกเลิก เราอาจจะรู้สึกโกรธกับเหตุผลที่แฟนให้มา กรณีเราสูญเสียใครไปเพราะความตายเราอาจจะโกรธโชคชะตา โกรธหมอ โกรธตัวเอง ในระยะนี้พยายามหาคนรับฟังและระบายออกไป เมื่อเข้าสู่ระยะต่อไปได้ง่ายขึ้น ขั้นตอนที่ 3 การมีความคิดในเชิงลบ ลดคุณค่าของตนเองเพื่อให้กลับมา เป็นขั้นตอนการคิดและคุยกับตัวเองในคิดว่าพร้อมที่จะยอมรับทุกอย่าง เพื่อให้สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเพียงแค่ฝันร้ายคืนนึง
ขั้นที่ 4 โศกเศร้าเสียใจ เมื่อเกิดการสูญเสียไม่ว่าในความสัมพันธ์ใดๆ อย่างไรแล้ว ความโศกเศร้าเสียใจก็เป็นของคู่กัน อาจเกิดเป็นอารมณ์เศร้าเล็กๆ ที่อยู่ภายใน จนถึงระดับความเศร้ารุนแรงที่สามารถพัฒนาเป็นภาวะซึมเศร้าได้ เพราะฉะนั้นในระยะนี้จึงต้องพึ่งการดูแลตัวเองให้ดีจนกว่าจะก้าวไปถึงระยะต่อไป ขั้นที่ 5 ยอมรับ เป็นระยะของการยอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นความจริง และใช้ชีวิตอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นให้ได้ จะไม่มีโมโหและโกรธหรือจมอยู่ในความซึมเศร้าเหมือนที่ผ่านมา หันมาดูแลตนเอง และฟังในสิ่งที่ตนเองต้องการมากขึ้น หลักปฏิบัติในการเผชิญกับความผิดหวัง 1. การมีแหล่งสนับสนุนและทรัพยากรภายนอก หมายถึง การมีแหล่งสนับสนุนที่มาช่วยเหลือให้จิตใจกลับไปแข็งแกร่งกว่าเดิม ได้โดยมีแหล่งสนับสนุนหรือบุคคลคอยช่วยเหลือ 2. การมีจิตใจที่เข้มแข็งหมายถึง การใช้พลังภายในจิตใจที่ทำให้สามารถต่อสู้กับสถานการณ์ความโศกเศร้าได้ด้วยตนเอง 3. การมีทักษะทางสังคมหมายถึง การมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้าง โดยได้รับการช่วยเหลือ โดยการเรียนรู้และได้รับคำสอนจากบุคคลอื่น ๆ วิธีรับมือกับความผิดหวัง 1. ทำใจให้สงบ 2. เบี่ยงเบนความสนใจ 3. ยอมรับความผิดหวัง 4. เรียนรู้ตนเอง 5. ก้าวไปข้างหน้า
ความคิดสร้างสรรค์นะคะ เป็นทักษะขั้นพื้นฐานของมนุษย์ เพื่อตอบสนองต่อสิ่งเร้าจากภายนอก เป็นกระบวนการทำงานของสมองที่นำสัญญาณที่รับรู้จากประสาทสัมผัสทั้ง 5 มาวิเคราะห์และประมวลผล สู่การตัดสินใจเพื่อตอบสนอง เทคนิคการจัดการความผิดหวัง 1. ยอมรับอารมณ์ที่ตัวเองเป็นอยู่และหาทางแก้ไข 2. ขอบคุณความผิดหวังที่ได้รับ 3. อย่าคิดว่าชีวิตเราจะสมบูรณ์แบบ 4. คิดถึงแต่เรื่องดี 5. มองอนาคตข้างหน้า 6. วิเคราะห์สาเหตุที่ทำให้เราผิดหวัง 7. ทำงานอดิเรกช่วงผิดหวัง 8. ประเมินสิ่งที่เราคาดหวังไว้ใหม่ 9. ตรวจสอบกระบวนการทางความคิด 10. วางโครงสร้างทัศนคติใหม่กลับคืนมา การแก้ไขปัญหาชีวิตอย่างสร้างสรรค์ การที่เรารับรู้ เข้าใจและยอมรับปัญหาที่เกิดขึ้นกับตน และนำมาพิจารณาหาทางเลือกโดยใช้สติคิดวิเคราะห์อย่างรอบด้าน เพื่อจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างเหมาะสมและหลากหลาย และเป็นที่ยอมรับทางสังคม โดยคำนึงถึงผลกระทบต่อครอบครัวและสังคม สามารถตัดสินใจเลือกปัญหาเองได้ มีเหตุผลในการเลือกปัญหา มีวิธีการแก้ปัญหาที่แปลกใหม่ หลากหลาย ประกอบด้วย การคิดคล่อง การคิดแบบยืดหยุ่น การคิดริเริ่ม ตัดสินใจเลือกวิธีแก้ปัญหาได้ มีวิธีแก้ปัญหาที่เลือกก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด มีขั้นตอนปฏิบัติในการแก้ปัญหา สามารถแก้ปัญหาได้ภายในระยะเวลาที่กำหนด เป็นความสามารถทางสมองที่จะคิดได้หลายทิศ มีความคล่องตัวในการคิด มีความคิดยืดหยุ่น มีความคิดไม่ซ้ำแบบ มีความคิดที่แตกต่าง การฝึกฝนนะคะ การคิดเชิงวิเคราะห์ และการคิดในเชิงระบบ ฝึกมองการไกล คำนึงถึงผลกระทบในภาพรวม และการคาดการณ์ผลที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ละทิ้งข้อมูลที่ไม่จำเป็น ไม่ยึดติดประสบการณ์แก้ไขแบบเดิมๆ 2. คำนึงถึงการมีส่วนร่วมและการยอมรับของกลุ่ม และปรับเปลี่ยนได้ตามปัจจัยของบุคลากรในทีมหรือองค์กรอยู่เสมอ 3. การเปลี่ยนแปลงความคิดไปสู่การปฏิบัติจริง มุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวและพากเพียรพยายาม จนกระทั่งเกิดผลลัพธ์ที่น่าพึงพอใจได้ในที่สุด กระบวนการพัฒนาความสามารถ ขั้นที่ 1 การมองปัญหาอย่างจำเพาะเจาะจง เข้าถึงปัญหาและค้นหาสาเหตุอย่างรอบด้าน ขั้นที่ 2 การค้นหารวบรวมวิธีการแก้ไขปัญหา ขั้นที่ 3 การหาทางแก้ปัญหา ขั้นที่ 4 การวางแผนการแก้ปัญหา ขั้นที่ 5 การลงมือปฏิบัติ การลงมือปฏิบัติและมีการสังเกต สะท้อนผลระหว่างการแก้ปัญหา รวมทั้งปรับปรุงกระบวนการแก้ปัญหาให้เหมาะสมมากขึ้น การเผชิญปัญหาเป็นการสังเกตและบันทึกพฤติกรรมเมื่อเจอปัญหาเทียบกับเกณฑ์ที่ตั้งไว้